ผมมีข่าวดีมาฝากผู้ส่งออกทุกท่านนะครับ ที่ก่อนหน้านี้อาจเจอปัญหาการขนส่งสินค้าที่ล่าช้า ว่าตกลงสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ วันนี้ 28 พฤษภาคม 67 นายกเศรษฐาได้โพสต์บอกเอาไว้นะครับ จากข้อร้องเรียนและก็ความห่วงใยของผู้ส่งออก เรื่องตู้คอนเทนเนอร์ที่มีไม่เพียงพอ นายกก็รู้สึกว่าต้องรีบจัดการแก้ไขเรื่องนี้โดยด่วน ดังนั้นก่อนเดินทางไปทำภารกิจที่ฮ่องกง นายกก็เลยแวะมาที่สถานีบรรจุ และแยกสินค้ากล่องลาดกระบังครับ เพื่อมาดูซิว่าตกลงปัญหาจริง ๆ คืออะไรกันแน่ ทางผู้อำนวยการศุลกากรเขตลาดกระบังก็บอกว่า ตู้คอนเทนเนอร์มีเพียงพอ แต่สิ่งที่มีไม่เพียงพอก็คือรถไฟที่จะลากตู้สินค้าไปส่งที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ ซึ่งทางการรถไฟเองก็มีปัญหาเรื่องจำนวนคนขับรถไฟ จากเดิมเคยไปและกลับ 12 เที่ยว รวม 24 เที่ยว ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 10 กว่าเที่ยวเท่านั้น ขณะที่สินค้าซึ่งมาจากจีนและอีสาน ซึ่งต้องผ่านช่องทางนี้เพื่อส่งออก